เจาะลึกทั่วไทย Inside Thailand ไปดูความเคลื่อนไหวทางซีกคณะก้าวหน้ากันสักนิดหนึ่งยังจำก็ได้นะครับคณะก้าวหน้าแกนนำก็คือ
จำได้ค่ะ แกนนำก็คือคุณธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจอาจารย์ปิยบุตรแสงกนกกุลแล้วก็คุณช่อพรรณิกาวานิชค่ะ
ครับเมื่อวาน เมื่อวานคณะก้าวหน้าเปิดเกมรุกชิงมวลชนครั้งใหญ่
ค่ะ
อาจารย์ปิยบุตรแสงกนกกุล แถลงผ่านโซเชียลมีเดีย
อืม
เปิดตัวสถาบันศึกษาอบรมเพื่อการเปลี่ยนแปลงสังคม
ใช่ค่ะที่เรียกว่า Common School
ถ้าใช้ศัพท์ ถ้าใช้ศัพท์ถ้าใช้ศัพท์ง่ายๆก็คือ
Common School
เปิดตัวโรงเรียน
เปิดตัวโรงเรียนนั่นแหละอืมโรงเรียนการเมือง
เปิดตัวโรงเรียนการเมือง
Common School นะคะ
ที่จริงก็ไม่ใช่แนวคิดใหม่อะไรนักหนาหรอก ครั้งหนึ่งพลตรีจำลองศรีเมืองก็เคย เปิดโรงเรียนการเมืองใช่ไหม
อ่ะใช่ ที่กาญจนบุรีหรืออะไรเนี่ยแหละ
ถูกต้อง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 มาครั้งนี้คณะก้าวหน้าก็เปิดตัวโรงเรียนการเมืองภายใต้ชื่อสถาบันศึกษาอบรมเพื่อการเปลี่ยนแปลงสังคม
ที่เมืองกาญเมืองกาญอืม อืม
หรือภาษาต่างดาว
Common School
Common School
ใช่ค่ะ
แล้วก็ประเดิมด้วยหลักสูตรแรกใช่ไหมเขาบอกว่าเขาจะสอนกันทางออนไลน์นะ
อืม ใช่ค่ะ เผยแพร่ทางช่อง YouTube อ่ะ ไปดูทาง YouTube ได้ อืม สอนออนไลน์เผยแพร่ทาง YouTube อืม
ถูกต้อง หลักสูตรแรกของโรงเรียนการเมือง Common School ก็คือหลักสูตรที่ใช้ชื่อว่า
โควิดหนึ่งเก้าแปดสี่ โควิดหนึ่งเก้าแปดสี่
ทำไม ทำไมจึงใช้คำว่าโควิดเป็นชื่อหลักสูตร
อืม
และทำไมจึงใช้หนึ่งเก้าแปดสี่ เป็นสูตรประกอบของชื่อหลักสูตร
ค่ะ
เออน่าสนใจ
อืม
โควิดก็คงก็ก็ก็คง
สถานการณ์ณปัจจุบันสถานการณ์โควิดสิบเก้าเนี่ยแหละ
ก็ก็คงหยิบฉวยเอาสถานการณ์ปัจจุบันมาเป็นประเด็นดึงดูดความสนใจ
อืม อืม
เรียกความสนใจสร้างกระแส
ค่ะ อืม
สร้างประเด็นเพื่อให้คนติดตาม
ก็สถานการณ์ตอนนี้ไงโควิดสิบเก้า
ส่วนหนึ่งเก้าแปดสี่
ก็มาจากวรรณกรรมทางการเมืองเรื่อง หนึ่งเก้าแปดสี่ นะคะ ของจอร์จ ออร์เวล จำได้ไหมจอร์จ ออร์เวลเนี่ยแหละ
เป็นคนเขียน Animal Farm
ใช่ ที่ท่านนายกแนะนำให้อ่านอ่ะ
ถูกต้อง
อืม เราก็เลยได้ไปอ่านตอนท่านนายกแนะนำเหมือนกัน
ถูกต้อง ถูกต้องถูกต้องถูกต้อง
เออก็สนุกดี
น่าสนใจนะ
อืม
น่าสนใจนะ
ใช่ค่ะ
ทีนี้ทีนี้ ผู้บรรยายหรืออาจารย์ ที่จะมาบรรยายในหลักสูตรแรกของทางโรงเรียนการเมืองคณะก้าวหน้า ก็บิ๊กเนมทั้งนั้นนะ
บิ๊กเนมเลยนะ จะมีการเปิดหลักสูตรสัมภาษณ์พิเศษเปิดหลักสูตรนะคะ โดยอาจารย์นิธิเอียวศรีวงศ์เป็นนักวิชาการทางด้านประวัติศาสตร์ค่ะ และส่วนการบรรยายเรื่องระเบียบโลกใหม่ภัยคุกคามและความมั่นคงในโลกหลังโควิด ก็เป็นศาสตราจารย์ดรสุรชาติบำรุงสุข นักรัฐศาสตร์จากจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ส่วนหัวข้อเรื่องกายวิภาครัฐไทย กลไกอำนาจรัฐและอำนาจในสังคมไทยโดยอาจารย์ประจักษ์ก้องกิรติเป็นนักรัฐศาสตร์อาจารย์รัฐศาสตร์จากธรรมศาสตร์ค่ะ
อือหืออือหือ
นี่เบื้องต้นเบื้องต้นนะ
ยังมี
มีหลายหัวข้อนะ
ยังมีหัวข้อทางเศรษฐกิจด้วยการไล่กวดทางเศรษฐกิจถอดวิธีคิดเอเชียตะวันออกด้วย
ใช่ค่ะ โดยอาจารย์วีรยุทธ์กาญจนชูฉัตรค่ะ เป็นนักวิชาการทางด้านเศรษฐศาสตร์การเมืองค่ะ
น่าสนใจไม่ใช่
อืม
economist เพียวๆแต่เป็น
ใช่ค่ะ
economist ที่เขาเรียกกันว่า
นักเศรษฐศาสตร์การเมือง
นักเศรษฐศาสตร์การเมืองอันนี้น่าสนใจนะเพราะมองในสองมิติคู่ขนานกันไป
ใช่อืม ค่ะ
นอกเหนือจากนั้นยังจะมีคุณสิริกัญญาตันสกุลสสจากพรรคก้าวไกล
โอ้เรื่องนี้ก็ ใช่เป็นอดีตนักวิชาการด้านเศรษฐศาสตร์นะคะ จะมาพูดเรื่องบรรยายเรื่องผ่างบประมาณแผ่นดินเส้นเลือดใหญ่ไร้ประสิทธิภาพ
ตัวอาจารย์ปิยบุตรเองจะเลคเชอร์
ใช่ ส่วนอาจารย์ปิยบุตรก็จะบอกเรื่องของ New Normal การทำให้ระบอบอำนาจนิยมกลายเป็นเรื่องปกติถาวร
<laughs> เห็นหัวข้อต้องชื่อนี่เลยปิยบุตร
นี่แล้วก็แกนนำคณะก้าวหน้าอีกคนหนึ่งนะคะ คุณธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจก็จะบรรยายเรื่องมองโลกผ่าน supply chain จุดเปลี่ยนเศรษฐกิจไทย แม้แต่พูดถึงนะดูหัวข้อกับดูคนบรรยายนะเอาพูดตรงๆ ดูน่าสนใจดีน่าไปฟัง
ดูน่าสนใจดูน่าสนใจ
อ่ะต้องบอกเลยว่าน่าสนใจแล้วก็น่าไปฟัง อยากจะไปเก็บเกี่ยวความรู้อืม
ดูไปดูมานะ
อืม
อาจารย์ปิยบุตร ทำหน้าที่ผู้อำนวยการหลักสูตรของ Common School เองนะ
ใช่ใช่
น่าสนใจจริงๆน่าสนใจจริงๆน่าสนใจจริงๆ
ก็เป็นอาจารย์มาก่อน ก็จัดการได้เต็มที่ อืม แค่หัวข้อเนี่ยก็เรียกน้ำย่อยเรียกคนฟังคนดูได้พอสมควรนะคะ แต่ละหัวข้อกับวิทยากร ขายได้อ่ะพูดตรง
ด้วยความเคารพนะ เราได้เห็นบทบาทคู่ขนาน ก้าวไกลในสภา
ๆ ค่ะ
ก้าวหน้านอกสภาไปไปมามานอกสภาจะนำในสภา
นอกสภา โดดเด่นกว่า
นำเลยบทบาทนำจะอยู่ที่นอกสภาจะอยู่ที่คณะก้าวหน้า
อืมเออ โดดเด่น
คณะก้าวไกลขณะนี้มันกำลังเกิดวิกฤตผู้นำอย่างที่เราวิจารณ์กันนะว่าคุณทิมพิธาเนี่ย
ค่ะ
อาจจะเป็นคนเก่งอาจจะเป็นคนดีนะ
อืม
ดีหรือเปล่า ผมไม่รู้จักเป็นการส่วนตัวผมไม่กล้าการันตีความดีของใครใดๆทั้งสิ้นแต่ถามว่าเก่งไหม
อืมแต่คุมพรรคยากอ่ะ
เขาก็ต้องเก่งสิ
อืม เก่งสิ
ถ้าไม่เก่งก็คงจะ พลิกฟื้นธุรกิจกงสี ได้อย่างไรล่ะถ้าไม่เก่งเขาจะพลิกฟื้นได้อย่างไรล่ะธุรกิจกงสีอ่ะ ก็นินทากันไปอาเจกเป็นคนให้ความอุปการะธุรกิจกงสีจึงฟื้นก็ก็นินทากันไป
อืม
แต่จริงๆก็ต้องเป็นคนเก่ง แต่ว่า เบอร์ทางการเมืองเนี่ยมันยังห่างอีกเยอะ ขึ้นมานำพรรคที่เป็นพรรคที่เป็นตัวแทนของคนรุ่นใหม่อย่างก้าวไกลก็เห็นใจลำบากยังมันยังไม่ถึงเวลา ดังนั้นบทบาทที่เห็นเนี่ยมันไปอยู่ที่ก้าวหน้า
ใช่ นอกสภา
นอกสภา
อืม
แต่พลังนอกสภาจะโอบอุ้มจะพับประคับประคองให้พรรคการเมืองในสภาให้พรรคก้าวไกลไม่แตกได้อย่างไรเออนี่เรื่องนี้ท้าพิสูจน์อยากดูอยากดู
ต้องรอดูตอนต่อไป
ตอนนี้
อืม ตอนนี้พักสักครู่ค่ะ เดี๋ยวมาว่ากันต่อนะคะ